โอเคสวัสดีครับ มา test กล้องก่อนส่งนะครับกับ Minolta SR 101 นะ ตัวนี้ SR 101 รหัสกล้อง 6325857 นะครับ ตัวนี้นะแล้วดู body โดยรวมภายนอกนะครับ คือตัวกล้องมาดีอยู่แล้ว เพราะตัวนี้มาจากญี่ปุ่นนะ ไม่ใช่ของตามโกดังนะครับ ก็จัดการทำความสะอาดเรียบร้อย ตอนถอดตัวกระโหลกออกมาเนี่ย คือภายในสะอาดมากนะครับ อาจจะมีฝุ่นไปบ้างนะ เดี๋ยวจะเช็ดแล้วก็เป่าให้อีกทีนะครับ ในส่วนของกระจกบุให้แล้วจัดการให้แล้วนะ ด้านล่าง ใส่ถ่านไปแล้วนะครับ เดี๋ยวจะเทสวัดแสงให้ดูอีกทีนะ ด้านข้างฝั่งนี้ แล้วก็ด้านข้างฝั่งนี้ จะมีรอยนิดนึงนะครับ ตรงนี้นะ เหมือนในเพจที่ลงไว้นะครับ แล้วก็ด้านหลัง ช่องมอง จะเห็นสเกล speed shutter นะ เห็นแล้ว แล้วเดี๋ยวปรับให้ดูเลยแล้วกัน ตอนนี้มันอยู่ที่ชัตเตอร์ B นะครับ ก็จะปรับมาเรื่อยๆ แล้วก็ 1,000 แล้วก็จะปรับกลับไปที่ชัตเตอร์ B โอเค ส่วนด้านข้างจะเห็นเป็นสเกลวัดแสงนะ เดี๋ยวจะทดสอบให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ ด้านบน ปุ่มชัตเตอร์นี้เดี๋ยวจะแถมไปให้นะ เพราะว่าไม่ได้ลงไว้ในเพจนะครับ ว่าจะแถมปุ่มชัตเตอร์ อันนี้นะ เพราะปกติตัวกล้องจะมาแค่นี้ แต่อันนี้เดี๋ยวแถมไปให้ เพราะว่าใส่แล้วมันกดถ่ายได้สบายมือกว่า สบายนิ้วเราเนาะ แต่ทีนี้วิธีใส่พอหมุนเกลียวเข้าไปแล้วเนี่ย พอมันสุดแค่ไหนก็ต้องแค่นั้นนะครับ มันอาจจะดูเหมือนอย่างเงี้ยเห็นไหม มันจะดูเหมือนฟรีได้แต่จริงๆไม่ใช่นะ มันจะเป็นที่ตัวชัตเตอร์นะครับ นี่ตัวชัตเตอร์กล้องมันจะหมุนได้นะ ไม่ใช่ว่ามันหมุนไม่สุดหรือหมุนไม่เข้าไม่ใช่นะครับ อย่าไปฝืน หมุนจนมันแน่นเกินนะ เนี่ยสองทีมันก็ลงละ นั่นละ แค่นี้นะครับ อ่ะ เดี๋ยว test นับฟิล์ม ถึง 5 7 8 9 10 แล้วก็จะรีเซ็ตด้วยการ เปิดฝาหลัง ก็จะกลับมาที่ตัว S เหมือนเดิม ส่วนตรงนี้เป็น ISO นะครับ มีตั้งแต่ 6 ถึง 6,400 วิธีหมุนยกขึ้น แล้วหมุน เวลาใช้ ยกขึ้นแล้วหมุน แล้วปรับให้ลงล็อกนิดหนึ่ง สมมุติเราใช้ฟิล์ม 100 ก็ปรับให้มันลงล็อกนะครับ เนี่ย 200 400 บางคนใช้ฟิล์ม 320 ถามว่าจะทำยังไงในเมื่อมันมี 200 และ 400 เลย มันจะเป็นขีด ตรงกลางแบบนี้นะ หรือจะปรับเป็น 400 ก็ได้ครับ 800 1,600 3,200 6,400 โอเคนะ ISO หมุน แต่ตอนนี้จะตั้งไว้ที่ 400 ก่อนนะครับ บอดี้โดยรวม ตัวนี้มาพร้อมกับสายคล้องนะ ที่เป็นหนังของเดิมของมันเลย แล้วมาดูภายในกัน ภายใน พี่หนึ่งบุกันแสงให้แล้วด้านล่าง แล้วก็ด้านบนนะครับ ในช่อง บุให้แล้วนะ แล้วก็มีด้านข้าง แล้วก็มีขอบในส่วนนี้ ส่วนม่านพวกนี้ อันนี้ ข้อห้ามเลยนะ ห้ามเอาน้ำยาหรือห้ามเอาน้ำมันอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ไปถู ถ้าเห็นว่ามันสกปรกหรือว่ามันมีฝุ่นมีอะไรพวกเนี้ย อย่าเอาน้ำมันไปถูหรืออะไรไปโดนเลยนะครับ นะ ซึ่งมันเป็นผ้านะครับ ปกติแล้ว ม่านพวกนี้ พี่หนึ่งจะไม่ยุ่งกับมันเลย จะไม่ทำความสะอาดมันเลย ถ้ามันสกปรกมายังไงก็ให้มันอยู่อย่างนั้น นะครับ แต่ม่านตัวนี้มาดีมาก อันนี้ชัตเตอร์ B นะ กดค้างไว้ เปิดหมด แล้วปล่อย อ่ะ เดี๋ยวไล่ speed กันเลย speed 1ต่อไป speed 2ต่อไป speed 4ต่อไป 8 ต่อไป 15 ต่อไป 30 30 นะ 60 125 อาจจะมองไม่เห็นนะ 250อันนี้นะครับ 250 นะ ขึ้นฟิล์มให้สุด 500ม่านเปิดเต็มนะ แล้วก็ 1,000 1,000 นี่อาจจะมองไม่เห็น เดี๋ยวจะเอาไฟส่องด้านหน้านะครับ 1,000 นะ โอเค เวลามองหรือว่าเวลาจะ test speed พวกนี้เนี่ย สมมุติ speed ไวๆที่ 1,000 อย่างเงี้ย เราไปที่ สว่างๆตอนกลางวันใช่ไหมครับ เปิดฝาออก ยกกล้องขึ้นอย่างนี้ ขึ้นฟิล์ม เอากล้องขึ้นหงายขึ้นท้องฟ้า แล้วกดถ่ายจะเห็น เบสเปิด นะ เพราะว่าสายตาเรามันจะเห็นได้ไวกว่าในตัวกล้องที่อัดอยู่ตอนนี้นะครับ โอเคนะ เรื่อง speed จัดการให้ดูแล้ว body ภายนอก ภายใน ต่อมา มาดูที่ ตัวเลนส์นะครับ ตัวเลนส์เป็น 50 f 1.7 นะ เลนส์ตัวนี้ รหัสก็ตามนี้นะครับ ที่ลงไว้ในเพจเลย เลนส์ชิ้นหน้าชิ้นกลาง ชิ้นใน ไม่มีราไม่มีฝ้านะ เพราะว่า พี่หนึ่งล้างเอง จัดการเองทั้งหมด นะครับ เดี๋ยวเทียบ เดี๋ยวจะหมุนปรับ F ให้ดู นะ รูรับแสง หมุนหมดนะ แล้วก็จะ แหวนโฟกัส หมุน smooth ปกติไม่ติดขัดนะครับ แล้วก็ ไม่แน่นไป ไม่หลวมไปนะ จะเป็นการโฟกัสที่นุ่ม รูรับแสง ไปได้ทุกคลิกนะ ตั้งแต่ 1.7 ถึง f16 นะครับ และทีนี้ที่แจ้งไว้ว่า เลนส์ชิ้นท้ายเนี่ย มันจะมีคราบ เป็นลาตายนะ ถ้ามองด้วยตาเปล่ามองไม่เห็นแน่นอนนะครับ เนี่ยมองอย่างเงี้ยยังมองไม่เห็นเลย แต่ถ้าเนี่ยสะท้อนกับไฟนิดนึงเนี่ย จะเห็นนะเนี่ยแบบเนี้ย ก็คือ ถ้าถ่ายปกติอ่ะ มันไม่ได้ส่งผลกับภาพเลยนะ เนี่ยจะเห็น คือราตายเนี่ย รากับฝ้าเนี่ย มันไม่เหมือนกันนะครับ ถ้าเป็นฝ้า ถ้าฝ้าหนาเนี่ย มันจะส่งผลกับภาพนะ เวลาเราถ่ายย้อนแสงแบบว่า เอาแสงผ่านเลนส์มาหนักๆเลยเนี่ย อย่างเงี้ย เห็นไหม จะเห็นเป็นคราบรา นะ แต่ไม่ได้ส่งผลกับ ภาพนะครับ ก็จะประมาณนี้นะ ตามที่แจ้งไว้ แต่นี่มัน มีรอยนิ้วมือนิดนึงนะ เดี๋ยวจะเช็ดไปให้อีกทีนึง มีรอยนิ้วมือตรงนี้นะครับ นอกนั้นคือ ชิ้นเลนส์สวยเลยแหละ นะ จากเลนส์ก็มี ฟิลเตอร์ ก็มันไม่ใช่ฟิลเตอร์ที่เป็นของยี่ห้อนี้ของแท้โดย อะไรนะครับ มันก็จะเป็นของ ว่ากันง่ายๆคือของเทียบไปแหละนะ 55 มม. วิธีใส่ ก็หมุนเข้าไปเลย ก็ยังดีกว่าไม่ได้ใส่ฟิลเตอร์ เสร็จแล้วอันนี้ถ่านเดี๋ยวแถมไปให้นะครับ 2 ก้อน แล้วก็ ฝาปิดนะ แบบนี้ ส่วนตัวนี้เป็น hood เกลียวนะครับ เวลาใส่ก็ ใส่ไปแบบนี้ แล้วก็หมุนมันจะเป็นเกลียวเข้าไปพอดีกับตัวฟิลเตอร์ เนาะ ก็เดี๋ยว แถมไปให้นะครับ ประมาณนี้นะ ถ้าใส่ฟิลเตอร์แล้ว เดี๋ยวตอนแพ็คกล้องเนี่ย พี่หนึ่งจะแพ็คแยกไปนะครับ ทั้งเลนส์แล้วก็ body จะแยกไปนะ เพราะว่าจะไม่ใส่รวมไปนะครับ เดี๋ยวจะห่อแยก เป็นชิ้นส่วนไป เพราะว่า คือถ้าใส่รวมกันเนี่ย กล้องพวกนี้เนี่ย เวลาเราใส่เลนส์ไปแล้วเนี่ย แล้วถ้าแพ็คส่งไปแล้วถ้าทางขนส่งหรือ เกิด กล่องหล่นหรือกระแทกอะไรพวกเนี้ย โอกาสที่มันจะหักออกมาอย่างเงี้ยมีสูงเนาะ เพราะฉะนั้น เวลาจะแพ็คกล้องแบบนี้นะครับ ให้แยก ตัว body แล้วก็ตัวเลนส์ออกนะ มาทีนี้มาตอนใช้งานกัน จุดแดงๆ เห็นไหมเอ่ย เอาชนกัน เช็คดูก่อนนะครับว่าด้านล่างสนิทกันหรือยัง ถ้าสนิทแล้ว ค่อยหมุน แบบนี้ แค่นี้ ตัวนี้เห็นไหมเอ่ย เป็นตัวปลดเลนส์นะ วิธีจะเอาเลนส์ออก ดันตัวนี้ลงเนี่ย มันจะมีกิ๊กของมันอยู่ ดันลงนะครับ แล้วก็หมุนเอาสีแดงมาชนกัน แล้วก็ดึงออก เวลาจะใส่ วางทาบลงไป แล้วก็หมุน แค่นี้ โอเคนะ หน้าตามันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ แล้วทีนี้ จะเปิด ไปที่ on ก็คือเราจะใช้วัดแสงจากตัวกล้อง นะ ตอนนี้ ISO 400 Speed ขอตั้งไว้ 250 แล้วกัน ขึ้นชัตเตอร์นะครับ เห็นไหมเอ่ย เข็ม วัดแสง กล้องพี่หนึ่งอาจจะเห็นยากนิดนึงนะ เดี๋ยวจะปรับให้เห็นนะครับ วัดแสงทำงานนะ เดี๋ยวจะปรับ speed shutter ให้วัดแสงขยับ เห็นไหม แล้วก็จะปรับ รูรับแสง เห็นไหมครับ เราก็แค่ปรับให้ไอ้กลมๆเนี่ย ที่มันวิ่งอยู่เนี่ย ตอนนี้ที่พี่เหน่งเอามือหมุนตรงนี้นะ หมุนปรับรูรับแสงเนี่ยนะ สมมติอยู่ที่ 1.7 เราก็จะปรับให้มันตรง มองเห็นยากจัง เราก็จะปรับให้มันตรงนะ ให้มันตรงกับ เข็มที่มันชี้อยู่ตอนนี้ เห็นละ เห็นไหม ว่ามันได้ค่า f ที่เท่าไหร่ ก็จะอยู่ประมาณนี้ นะครับ ถ้าสมมุติ ปรับ ISO 200 ตัวเข็มมันก็จะย้ายตำแหน่ง สูงขึ้น อาจจะมองยากหน่อยนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะ เห็นไหม แต่ตัววัดแสงทำงานแน่นอนนะครับ ในส่วนนี้นะ เนี่ยเห็นไหม เราก็ปรับ รูรับแสงขึ้นไป ให้มันตรงกับเข็ม โอเค เอาเป็นว่า มันทำงานแล้วกันเนาะ ในส่วนนี้เพราะว่ากล้องพี่หนึ่งมันโฟกัสยากนะครับ ต่อมา self timer ลืมเลย ขึ้นชัตเตอร์ ดึงแกนลง กดตรงนี้นะ โอเค timer ทำงานปกตินะครับ ทีนี้จะมา test ตอนนี้อยู่ที่ f 1.7 เนาะ เดี๋ยวจะไปที่ชัตเตอร์ B นะครับ แล้วก็จะ ขึ้นฟิล์มกดถ่าย เห็นไหม แล้วจะหมุน รูรับแสง ตามนี้นะ ทำงานปกติ speed 1:60 1:500 เปิดนะ 1:1000 อาจจะมองไม่ทันนะครับ โอเค ทั้งหมดก็จะประมาณนี้ ตัวนี้เป็นตัวเช็ค depth นะ สมมติว่าถ้า 1.7 เนี่ย กดไปมันไม่ติดแน่นอน แต่ถ้าปรับไปสัก F4 F5 อะไรพวกเนี้ย F ลึกๆแล้วกัน F16 มันจะเป็น 2 จังหวะนะครับ พวกนี้นะ วิธีใช้ เห็นไหม เนี่ยกดลงไปแล้ว เนี่ยปล่อย เนี่ยกดอีกทีหนึ่ง มันจะเป็น 2 จังหวะแบบนี้ 1 แล้ว 2 1 2 นะครับ ในส่วนนี้นะ จริงๆถ้ามือใหม่ๆ ยังไม่ต้องใช้ก็ได้นะครับ ในส่วนนี้อาจจะไม่เข้าใจ นะ โอเค โฟกัส Infinity เข้านะ เพราะว่า เช็คแล้ว นะครับ มีอะไรอีกล่ะ ทั้งหมดก็จะประมาณนี้นะกับกล้องตัวนี้ครับ ถ้าสมมุติเราไม่ใช้วัดแสงเราก็ off ไว้ ก็จะได้ไม่กินแบต เนาะ ทั้งหมดก็จะประมาณนี้ครับกับ กล้องตัวนี้นะครับ ถ้า สงสัยยังไงหรือ ใช้ไม่เป็นหรือว่า อยากจะถามเกี่ยวกับรุ่นอื่นๆที่ใกล้เคียงกัน เพราะว่ามันมี Minolta ที่เป็น SRT 101 อะไรพวกเนี้ย แต่ละรุ่นมันก็จะผลิตออกมา ต่างปีกันนะ พวก SRT 101 ถ้าพี่หนึ่งจำไม่ผิด Hot Shoe จะไม่ใช่แบบนี้นะครับ อันนี้จะเป็นรุ่นที่ผลิตมาหลังจาก SRT 101 นะ จะเพิ่มระบบแฟลชตรงนี้เข้ามานะครับ เป็น Hot Shoe แบบนี้ กับตัดตัวล็อกกระจกออกเนาะ เพราะจริงๆก็ไม่ได้ใช้เหมือนกัน โอเค ทั้งหมดก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวก่อนส่งก็จะทำความสะอาดให้อีกทีหนึ่ง แล้วก็ จะแพ็ค แยกกันไปแบบนี้นะ โอเค ขอบคุณครับ